ครับสวัสดีครับทุกท่านครับเท่พลาซ่าดั้มซิ่งนะครับ มาถ่ายทำครับอยู่ที่บ้านไซนะครับ มงคลชัยครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ เสียพูนครับเสียพูน
โอ้ยอย่าทายตอนสูบยา
<laughs>
เดี๋ยวค่อยว่าโอ้พ่อใหญ่นี่เสือ
แค่สามหนึ่งศูนย์ครับ สามหนึ่งสามครับ จี ที ครับ สองครับ ดูสภาพปากบอก
ได้เอาได้เอาปลาไหลขึ้นไหม ฮะ ได้เอาปลาไหลขึ้นไหม มี มี ไม่ลบน้ำออกเลย
นี่ครับสภาพสระครับที่ว่าขุดกันครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับสภาพงานครับ ไม่ปกข้องอะไรครับ มือใหม่ครับเบอร์หนึ่งครับ สภาพสระครับมือใหม่นะครับมือใหม่ ก็สวยดีครับ งานสีมือครับ ทีมงานมงคลฟาร์ม นี่ครับ ปวดหลังปวดหลัง นั่งดู บ้านไซครับบ้านไซ เกิดบ้านไซ นี่ครับ เจ้าสมอเงินครับ
เงียบปิด
เงียบปิด นี่ครับนี่ครับกอกันช่างครับ รถมาสามคัน
มาไกลแท้
กอกันช่างมาจากมาจากไอ้เขาที่ซ้อนนะครับ
ลองซองป้ายทะเบียนนี่นี่ดูทะเบียนครับดูทะเบียน
ทะเบียนครับทะเบียน แต่รถนี่มาจากเขาที่ซ้อนซื้อมาสามคันครับ น้องใหม่ สามคันเลยเจ้าสมอเงินครับ ฮิโนซีรีส์ครับ ก็สภาพใช้งานครับก็ ปกติดีครับ คนหุ่นว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ย้ายแล้ว
จะฝากฝากถึงไหนฝากถึงคนไหนอ่ะพูดเลย
ไหน หมูหมู บ้านอยู่ไสเนี่ยรายงานตัวไอ้เด้อ
เบอร์สามครับไปบ่อทองครับ ยังไม่กลับมาครับแต่รับน้องกลับมาก่อนสงกรานต์ครับวันที่สิบครับ ไอ้เจ้าเบอร์สองก็ก็ก็แก๊กอยู่ห้างฟาร์มนะครับ ไม่มีอะไรทำครับฝนตกครับอันนี้ก็
ไปไปไปไกลฟาร์มบ่ได้ว่าซั่น
แต่คันเบอร์หนึ่งนี่มาไกลสุดเลยครับจะถึงบุรีรัมย์แล้วเนี่ย อีกนิดเดียวจะถึงบุรีรัมย์เจ้าหน้ายักษ์จอดที่นู่นครับกับเอ็กซีรีครับกับ เมก้าครับ วันนี้มาสามคันครับ สามสี่คัน เจ้าของเจรจากันอยู่ครับเจรจาพูดยังไงกันครับจะย้ายจะย้ายบ่อครับ แมคโครต้องเดินไปอ่ะ ไม่รู้ว่าไกลไม่ไกลนะแมคโครต้องเดินไปอ่ะ
ตรงนี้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 
สภาพสภาพรอบข้างครับถือว่าโล่งครับ ถ้าหาที่เข้าห้องน้ำก็ไม่มีครับ <laughs> นี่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  สุดยอดสุดยอด
อะไรอะไรเนี่ย
นี่ครับ มือขับแมคโครครับ
ไอ้บ่อบ่อเขาที่บ้านอยู่ ไอ้บ่อเขาที่ว่าคุณคุณคุณทุกวัน แล้วบอกมันที่เขาขาวๆเนี่ย มันอยู่ข้าง โอ้กระท่อม
ตื้นไปตื้นไปแต่
ฮะ อะไรนะ
ยิ่งจะยก